กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมาสปอยอัปเดตซีรีส์ใหม่ล่าสุดผมที่กำลังจะมาในช่วงท้ายปีนี้ ผมก็แน่นอนว่าในตอนนี้เนี่ยที่มาล่าสุดผมก็จะเป็นซีรีส์ฮาโลวีนแต่ ใน patch หน้าผม season สิบเอ็ด ก็จะมีการอัปเดตเข้ามาอีกหนึ่งซีรีส์เพื่อให้เข้ากับธีมคริสต์มาสนั่นเองเอาละเราก็มาดูก่อนว่าในส่วนของซีรีส์คริสต์มาสนี้จะมีปืนไหนกันบ้าง และก็ของรางวัลต่างๆภายในคอลเลกชันซีรีส์นี้จะมีอะไรน่าสนใจขนาดไหน เราก็มาดูกันเลย โดยวันนี้ผมก็จะเป็นการสปอยกระดาน Lucky Draw ตัวใหม่เลยผมที่เป็นกระดานรวมอ่าคล้ายๆกับตัว Halloween Draw ผมแต่อันนี้เนี่ยจะเป็นกระดานคริสต์มาส Draw ผมนี่ถือว่าน่าสนใจนะเพราะกระดานนี้ผมมาถึงหกกระบอกเลยโอ้โหโคตรเยอะ ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าใครที่สามารถเก็บสะสมกับผม Legend ทั้ง หก กระบอกนี้เพื่อนๆก็จะปลดล็อกในส่วนของตัวซีรีส์คริสต์มาสเลยแบบอัตโนมัติหลักๆก็จะมีปืน Sniper ดี แอล คิว สามสาม ปืน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด คิว เอ็กซ์ อาร์ พี เค เอ็ม พี พี หนึ่งเก้า ไบซัน และก็ตัว อาร์ ยู เอส เจ็ดเก้า ยู Holiday และก็แน่นอนว่าการที่ตัวเกมปล่อยกระดานสไตล์แบบนี้มาเท่ากับว่ามีโอกาสสูงมากเลยผมที่เขาจะมีการแจกในส่วนของตัวไอเทมตั๋วเปิดฟรีเหมือนกับตอนกระดานฮาโลวีน เพราะฉะนั้นสายฟรีครับผมที่อยากจะวัดดวงพลาดจากในครั้งของช่วงฮาโลวีนก่อนก็มีโอกาสที่จะมาวัดดวงต่อเนื่องได้เลยผมในส่วนของ Holiday Doll ตัวนี้นั่นเองนะก็ถือว่าดูน่าสนใจเลยผมใครที่ดองตั๋วครั้งที่แล้วไว้อ่าก็มาเปิดต่อได้ในกระดานตัวนี้นะ และก็ทั้งฝั่งของ Event Series Collection นะผมก็เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าสะสมครบหก Legend อ่าเพื่อนๆก็จะปลดล็อกไปเลยผมของรางวัลต่างๆที่อยู่ใน Series Collection ทั้ง สี่ อย่าง แล้วก็สังเกตดีๆผมด้านขวาเนี่ยมันก็มีเหมือนกับ Event ที่เป็นกดไลค์ให้เหมือนเดิมนะอันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะมีแจกตั๋วนั่นเองนะ โดยเริ่มมาจากไล่ไปดูทีละชิ้นอ่าชิ้นแรกเลยผมกับ Calling Card ระดับ Mythic ตัวใหม่ผม Christmas Series ปี สองพันยี่สิบสามอ่าเพราะฉะนั้นพอถึงปีหน้าก็จะเปลี่ยนนะผม อันที่สองเป็นโปรไฟล์กรอบรูป Merry Christmas แบบ Legend โปรไฟล์ Legend นะ เออ Legend เลยผมระดับสูงมาก แล้วก็ emote ท่าใหม่ผมอันนี้มันอาจจะยังท่าเอฟเฟกไม่ครบนะ แต่น่าจะเป็นปืนที่เป็นประดับต้นคริสต์มาสนั่นเองนะ ในส่วนของแอนิเมชันที่หายไป แล้วก็อย่างสุดท้ายผม ตาสัญลักษณ์โปรไฟล์ผม Merry Christmas Holiday อันนี้เนี่ยก็เอาไว้ติดที่โปรไฟล์อวดเพื่อนๆคนอื่นว่าฉันเนี่ยนะเก็บซีรีส์ครบแล้วผม Legend ทั้ง หก กระบอกอ่าถือว่าเยอะนะถ้าสะสมครบนี่มันก็ต้องแบบอวดนิดนึงนิดนึง เอาล่ะเพราะฉะนั้นผมเราก็ไปไล่ดูโมเดลของปืนแต่ละกระบอกดีกว่าว่าคริสต์มาสของแต่ละกระบอกเนี่ยมันน่าสนใจขนาดไหนผมนะชิ้นแรกเลยกับ ดี แอล คิว สามสาม Holiday ผมน่าจะเป็นปืนคริสต์มาสกระบอกแรกของเกมนะถ้าเกิดว่าพี่ลิงจำไม่ผิดนะกับสไนเขียวกระบอกนี้นะ อ่าสำหรับเอฟเฟกต์ครับผมของปืนกระบอกนี้ก็เรียกได้ว่าอื้อหื ม สวยฟุ้งพิงแสบตามากเขียวเด่น เด่ <laughs> นจัดเลยอ่าในส่วนของ scope ก็เป็น scope ทั่วไปของ ดี แอล ผมแต่ด้านซ้ายเนี่ยสังเกตว่าจะมีเอฟเฟกต์แสงที่เป็นสายรุ้งเนี่ยพาดผ่านตัวปืนด้วย เมื่อ kill ศัตรูได้ผมศัตรูเนี่ยจะโดนแช่แข็งอ่าแล้วก็ตายหายไปในทันที ก็เป็นเอฟเฟกต์ของปืนสไนเดียวกระบอกนี้ แล้วก็ถัดมากับปืนที่สองกับปืน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด Holiday ผม อันนี้ก็จะอยู่ในซีรีส์เดียวกันเลยผมที่เป็นตัว ดี แอล คิว สามสาม แต่อันนี้ก็จะเป็น เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด แทน อ่าโดยโมเดลของตัวปืนอันนี้จะคล้ายๆกับตัว ดี แอล เลยผม ลักษณะตัวปืนเนี่ยเขียวๆเหมือนกับเป็นต้นไม้อ่าแล้วก็มีอ่าสายเส้นสายผมถุงเท้าพันที่รอบตัวปืนพร้อมมีกระดิ่งครับผมนี้แบบว่าสวยมาก สังเกตว่าตัวแสงกระทบนี่คือวิ่งวับวิ่งวับครับผม ในส่วนของ scope ก็เป็น scope ทั่วไปผมของตัว เอ เค หนึ่งเจ็ด ที่อยู่ในระดับอืม epic การมองเห็นก็เฉยๆนะไม่ได้เด่นมากแต่ก็ไม่ได้ด้อยมากผมแต่โดยส่วนมากส่วนใหญ่ เอ เค เขาก็ใส่ red dot กันอยู่แล้วนะในเรื่องของการใช้งานนะโดยเฉพาะในโหมด Battle Royale นะ ก็ถือว่าเป็นอีกปืนที่ดูดีเลยผมอ่าเอฟเฟกต์ในการฆ่าก็คล้ายๆกับตัว ดี แอล เลยก็คือ ยิงศัตรูตายปุ๊บอ่าศัตรูจะตัวแตกครับผมเป็นน้ำแข็งแล้วก็หายไปทันทีนะ และถัดมากับกระบอกที่สามอันนี้เริ่มเป็นคริสต์มาสสมัยใหม่ขึ้นมาแล้วผมนิดหนึ่งนิดหนึ่งกับปืน คิว เอ็กซ์ อาร์ ผมอ่าปืนซันต้านะ โดยโมเดลของตัวปืนนะผมนี้ก็เป็นของตกแต่งต้นไม้คริสต์มาสเหมือนเดิมผมแบบสวยงามเท่ๆ cool ๆเพิ่มเติมคือมีออโรราผมอยู่ที่ตัวปืนมากขึ้นนี่เป็นแสงเหนือ ในส่วนของ scope ถือว่าดีกว่าตัว คิว อาร์ มาตรฐานค่อนข้างเยอะผมในการเรื่องของการมองเห็นระยะกลางนะถือว่าใช้ได้ผมไม่แย่เลยนะเวลาสั่นนี่ก็สังเกตว่าพวกของตกแต่งนี่ก็จะมีกระดิ่งกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งด้วยนะถือว่าสวยงาม เอฟเฟกต์ kill อ่าเมื่อ kill ศัตรูได้ผมศัตรูก็จะตัวแตกโป๊ะเหมือนกับอ่าจุดตัวพลุครับผมแล้วเข้าข้างล่างเนี่ยจะมีพวกเอลผมอยู่รอบๆศัตรูด้วยนะตรงบริเวณที่ศัตรูตายนี่วิ่งไปวิ่งมาแบบปั่นป่วนปั่นป่วน ตามด้วยกระบอกที่สี่ผมกับปืนสาย แอล เอ็ม จี ผมกับปืน พี เค เอ็ม ครับผมนี่ Red Nose ผมอ่าเป็นปืนกวางนั่นเอง อ่าโดยโมเดลของตัวปืนผมก็จะเป็นกวางเรนเดียร์ผมแต่ผสมกับตัวรถลากเลื่อนเฮ้ยดูแปลกดีนะเออแล้วก็ในส่วนของการมองเห็น side dot ก็ถือว่าดีครับผมแล้วก็ข้างหลังนี่มี snowman ถือปืนด้วย <laughs> เฮ้ยบอกเลยว่าเฟี้ยวจัดอันนี้ถือว่าเป็นอีก skin ที่สวยมากแล้วเอฟเฟกต์รอบๆเนี่ยก็เป็นหิมะตกข้างๆตัวปืนนะ เวลา kill ศัตรูได้ครับผมนี่ศัตรูเนี่ยจะเหมือนกับระเบิดเข้ามาในกล่องครับผมแล้วก็มีการจุดพลุรอบๆกล่องทำให้ศัตรูเนี่ยหายไปทันทีนะก็กล่องกินนะผม <laughs> กินคนที่โดนกิน นะก็ถือว่าสวยงามสำหรับเอฟเฟกต์โมเดล ตามด้วยกระบอกที่สี่ผมกับปืนสาย แอล เอ็ม จี ผมกับปืน พี เค เอ็ม ครับผมนี่ Red Nose ผมอ่าเป็นปืนกวางนั่นเอง อ่าโดยโมเดลของตัวปืนผมก็จะเป็นกวางเรนเดียร์ผมแต่ผสมกับตัวรถลากเลื่อนเฮ้ยดูแปลกดีนะเออแล้วก็ในส่วนของการมองเห็น side dot ก็ถือว่าดีครับผมแล้วก็ข้างหลังนี่มี snowman ถือปืนด้วย <laughs> เฮ้ยบอกเลยว่าเฟี้ยวจัดอันนี้ถือว่าเป็นอีก skin ที่สวยมากแล้วเอฟเฟกต์รอบๆเนี่ยก็เป็นหิมะตกข้างๆตัวปืนนะ เวลา kill ศัตรูได้ครับผมนี่ศัตรูเนี่ยจะเหมือนกับระเบิดเข้ามาในกล่องครับผมแล้วก็มีการจุดพลุรอบๆกล่องทำให้ศัตรูเนี่ยหายไปทันทีนะก็กล่องกินนะผม <laughs> กินคนที่โดนกิน นะก็ถือว่าสวยงามสำหรับเอฟเฟกต์โมเดล แล้วก็ตามด้วยกระบอกที่ ห้า กับปืน พี พี หนึ่งเก้า ไบซันนะผม เป็น skin Frost น้ำแข็งนี่ข้างหน้าก็จะมีตัว Snowman นะผมห้อยประดับอยู่ที่ตัวปืน อ่าโมเดล gameplay อันนี้ก็จะเห็นตัว Snowman ผมอยู่ที่ท้ายตัวปืนแบบชัดๆอ่ะตัวปืนจะมีเหมือนกับพลังงานนะผมของน้ำแข็งนะผมไหลเวียนอยู่ที่รอบตัวปืนบวกกับการติดไฟ ในเรื่องของ scope ถือว่าดีเลย ถ้าเกิดเทียบกับ พี พี หนึ่งเก้า ที่เป็นตัว common เริ่มต้นนะผม การมองเห็นอันนี้คือช่วยในเรื่องของการโฟกัสระยะกลางระยะไกลได้ดีมากอ่าแล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อทำการฆ่าศัตรูได้ปุ๊บศัตรูเหมือนกับโดนตัว Snowman นะผมเกาะแล้วก็ดึงหายไปในทันทีเอฟเฟกต์ค่อนข้างใหญ่นะถ้าเกิดว่าศัตรูยืนซ้อนกันเนี่ยเวลาฆ่าคนที่อยู่ด้านหน้าได้เนี่ยคนข้างหลังมันก็จะโดนเอฟเฟกต์บังครับผมถือว่าเป็นหนึ่ง skin ตัวป่วนแสบเลย แล้วก็ยิ่ง kill มากขึ้นสังเกตว่าตัว Snowman นะผมมันก็จะเริ่มมีแบบเอฟเฟกต์มากขึ้นนะอ่าสายลมครับผมที่อยู่รอบๆเนี่ยมันก็จะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตามด้วยกระบอกสุดท้ายผมกับหนึ่งในซีรีส์อีเวนต์ collab พิเศษ ซึ่งเขาเอามาใส่ในนี้ด้วยผมกับปืน อาร์ ยู เอส เจ็ดเก้า ยู Holiday ผมอันนี้เนี่ยจะอยู่ในตู้พิเศษของตัวละคร collab ครับผมโดยโมเดล gameplay ของ skin นี้เนื่องด้วยอยู่ในตู้ collab ของตัวละคร Snoop Dogg Santa เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวปืนนะผมนี่พันท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวน้องหมาผมสัญลักษณ์หนึ่งของตัว Snoop Dogg นะบวกกับตาโลโก้ฟอนต์แบบสวยๆเป็นปืนเพชรนี่ scope การมองเห็นถือว่าดีเลยครับผมให้เก็บว่าเทียบกับตัวปืนที่เป็น common ผมมองเห็นดีมากไม่ต้องใส่ red dot ก็สามารถช่วยได้เยอะเอฟเฟกต์ในการฆ่าเมื่อฆ่าศัตรูได้ผมศัตรูจะโดนแสงไฟสปอตไลท์สาดเข้าหน้าพร้อมกับน้องหมาผมที่แว่นตาเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์สปอตไลท์ขึ้นมาด้วยแบบเท่ๆ cool ๆคือแบบว่าอันเนี้ยโคตรสวยผมแล้วก็โคตรเจ๋งในเวลาเดียวกันนะสำหรับ skin ตัวนี้นะนี่แล้วก็สังเกตว่ายิ่ง kill มากขึ้นเนี่ยไอ้ตรงไฟสปอตไลท์ของตัวปืนเนี่ยมันก็จะยิ่งมีแสงมากขึ้นด้วยนะเป็นเหมือนกับเอฟเฟกต์เสริมเมื่อครบ kill ครบ stack โดยรวมก็ประมาณนี้ผมสำหรับการสปอยอีเวนต์ผม Holiday Christmas รอกับซีรีส์คริสต์มาสเพื่อนๆสายฟรีครับผมอยากได้ปืนกระบอกไหนเล็งปืนกระบอกไหนไว้ก็รอได้เลยครับผมใน patch หน้าเราก็จะได้เปิดกันแบบแน่นอนและก่อนจากกันไปเพื่อนๆชอบ skin ตัวไหนมากที่สุดในหกกระบอกนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกลิงก์กันด้วยนะที่ใต้ description นั่นเองเนอะและเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผม channel channel YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะแล้วสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ